ครับ วันนี้มาบ้านพี่น้อง พอดี น้องนงเขาน่ะบ่าวเฮ็ดก้อยให้กินครับพี่น้องเบิ่ง อู้สุดยอด งัวน้อยงัวน้อยพี่น้องเนี่ย ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยสามสิบกีบ เนื้อแดงๆเลยครับ อืม นี่บอก ครับ โอ้ยเอ้ยบอกว่า อืม ผมมาน้ำครับผม เนื้อสดสดแห้งของเสา สดน้ำหลับ ก้อยแบบชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง ก้อยชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ย อู้ เอาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกัน นี่ครับ เดี๋ยวซื้อบอก น้ำ เกลือห้วย เย็นๆ หน่อย อืมไปพบพ้อคลิปใหม่พี่น้องครับขอบคุณครับ